นิทานลูกส้ม เรื่อง หญิงขอทาน กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กสาวที่ถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง อยู่ท่ามกลางตลาด ก่อนที่เธอจะถูกทิ้งนั้น พ่อแม่ของเธอ ซึ่งเป็นคนยากจน อดมื้อกินมื้อ วันหนึ่ง เขาพาเธอมาเดินตลาด แล้วพ่อแม่ก็พูดบอกกับลูกว่า ให้ลูกรออยู่ที่หน้าห้องน้ำ แล้วก็อย่าไปไหน กลัวกลับมาว่าจะหาเธอไม่เจอ เด็กน้อยก็ได้นอนรอแล้วรอเล่าที่หน้าห้องน้ำที่มีกลิ่นเหม็นโชยมา แล้วเธอก็นั่งเฝ้ารอแม่อยู่หนึ่งวันก็แล้ว สองถึงสามวันก็แล้ว ก็ยังไม่มีใครมารับเธอ และแล้วก็ได้มีแม่ค้าระแวกนั้น เห็นเด็กน้อยคนนี้ใส่ชุดตัวเก่า ดูหน้าตามอมแมม เขาก็ได้ถามไปว่า แม่หนูจ๊ะ พ่อแม่เอ็งไปไหนล่ะ ป้าเห็นเอ็งใส่ชุดนี้มาสองสามวันแล้ว พ่อแม่ยังไม่มารับอีกหรือ เด็กผู้ใส่ซื่อบริสุทธิ์ก็ได้ตอบกลับแม่ค้าว่า ป้าจ๋า ป้าจ๋า เห็นพ่อแม่หนูไหม เขาบอกให้หนูรอตรงนี้มาหลายวันแล้ว หนูหิวจ้ะหนูหิว เมื่อแม่ค้าได้คุยกับเธอจบ ก็ได้ซื้อข้าวมันไก่มาให้เธอหนึ่งห่อ ให้เด็กได้กิน เธอก็กินอย่างมุมมามเละเทะไปหมด ด้วยความที่หิวโหย เด็กน้อยช่างน่าสงสาร อายุของเธอดูแล้วเพียงไม่เกินสิบขวบ ชาวบ้านก็ได้ให้เจ้าหน้าที่นั้นมาหาเธอ แล้วก็บอกว่าจะพาตามหาพ่อแม่ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง แม่หนูบ้านอยู่ไหน แล้วมาอยู่ที่นี่ทำไม พ่อแม่ไปไหนล่ะ พ่อแม่ของหนูไปซื้อของจ้ะ บอกให้หนูรออยู่ที่นี่คนเดียว แต่ยังไม่กลับมาเลย เขาลืมหนูไปแล้วมั้ง ไปไปไปกับลุง เดี๋ยวลุงไปส่ง ไม่ไปจ้ะ พ่อกับแม่บอกให้รออยู่ที่นี่ ถ้าหนูไปไหน เดี๋ยวเขากลับมาไม่เห็นจ้ะ เด็กน้อยที่อายุได้เพียงสิบขวบ เธอก็ได้เฝ้ารอพ่อแม่ เธอเชื่อว่าสักวันพ่อและแม่คงต้องมารับเธออย่างแน่นอน และแล้วเวลาก็ได้ผ่านไป ตอนนี้เธอก็อายุครบสิบแปดเต็มแล้ว พ่อแม่ก็ยังไม่มารับ เธอก็ได้แต่เฝ้ารออยู่ที่เดิม เป็นหญิงขอทานเพื่อหาเงินไปวันๆ แล้วก็ได้รอพ่อแม่อยู่ตรงนี้ทุกวัน รอวันที่เขาจะกลับมา แต่แล้วก็ไม่มีวี่แววเลยที่เขาจะกลับมาหาเธอ ตัวสาวน้อยก็ได้แต่ทำใจ ในใจก็นึกคิดอยู่แล้วว่า พ่อแม่นั้นต้องทิ้งเธออย่างแน่นอน แล้วก็ได้มีบ้านเด็กกำพร้าหลายแห่งมาติดต่อ เพื่ออยากจะช่วย เพราะสงสาร แต่เธอนั้นไม่ยอมไปที่ใด เฝ้ารออยู่ที่นี่ตามคำของผู้เป็นพ่อแม่บอก แต่อย่างนั้นบางวันเขาก็ไม่ได้เงิน ต้องไปขอข้าว ขอปลาเขากิน ไม่ใช่ว่าเธอไม่มีเงิน แต่ตัวผู้หญิงคนนี้นั้น เธอเฝ้ารอว่าตั้งใจจะเก็บเงินที่ขอทานทั้งหมด ไว้ให้ผู้เป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเธอมา เลยได้อาศัยพักที่ข้างๆตลาด ใช้ลังกระดาษคลุมให้มิดชิดไว้หลับนอน แล้วยังนำกระสอบปุ๋ยเก่าๆ เอาไว้ได้ห่ม คนที่ตลาดนั้นก็อดสงสารเธอไม่ได้ แล้วนำเสื้อผ้าเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้ว มาให้เธอได้สวมใส่ ห้องน้ำของตลาดนั้น ก็ได้มีที่ไว้ให้เธอแอบอยู่ข้างๆ และอาศัยข้าวปลาของเหลือจากพ่อค้าแม่ค้าต่อ จนทำให้เธอนั้นโตมามีชีวิตที่เติบใหญ่ ตอนนี้เธอก็ได้โตเป็นสาวแล้ว อายุมากขึ้น พ่อค้าแม่ค้าต่างรู้จักหญิงคนนี้ ไม่รู้จักชื่อเธอเลย เพราะเธอไม่เคยบอก แต่รู้แค่ว่า ตัวเธอเองนั้น เรียกตนเองว่างาม พูดอะไรก็ใช้คำว่างามแทน จนทำให้เขาเรียกเธอว่า แม่งาม วันนี้ก็ได้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีชายคนหนึ่ง ฉกชิงวิ่งกระเป๋าของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีฐานะ เธอนั้นเป็นเจ้าของตลาด แม่งามก็ได้ช่วยเอาไม้ที่ตนเองไว้กลั้น หรือไว้หนุนหัว ก็ได้ปาไปใส่ชายคนดังกล่าว จนทำให้เขานั้นหกล้ม แล้วเธอก็ตะครุบที่ตัวของเขา จนทำให้เธอนั้นได้รับบาดเจ็บ เขานั้นด้วยความที่ร่างเป็นชาย เลยลุกขึ้นมาทำร้ายเธอแล้วหนีจากไป งามก็เจ็บปวดมาก ฟกช้ำไปหมด เจ้าของตลาดเห็นเธอ ก็คิดว่าแม่งามนั้นเป็นพวกเดียวกันกับชายคนดังกล่าว ต่อว่าเธอ แถมยังให้คนมาจับตัวอีก แต่ก็ได้มีแม่ค้าพ่อค้าที่รู้จักเธอดี ได้มาบอกกล่าวต่อเจ้าของตลาดว่า เธอนั้นไม่ใช่คนแบบนี้ เพราะเขาเห็นเธอมาตั้งแต่ยังเล็ก และเขายังอยู่ในเหตุการณ์นั้นอีก ว่าเธอนั้นเป็นคนช่วยเจ๊เจ้าของตลาด ได้กระเป๋ากลับคืนมา เมื่อเธอพูดจบ เจ๊เจ้าของตลาดเลยได้ขอโทษเธอ ที่เข้าใจผิดว่าเธอนั้นเป็นคนไม่ดี เลยถือโอกาสนี้รับเธอเข้าทำงานให้โอกาสเธอได้ทำความสะอาดตลาด งามก็ทำได้อย่างดีทีเดียว เจ๊ก็เลยยกห้องที่อยู่ห้องเก่าๆหลังตลาดนั้นให้เธอได้อยู่อาศัย แม่งามก็ได้พัก ตัวเธอก็ได้อยู่ที่เป็นหลักแหล่งสักที แต่ก็ยังเฝ้ารอที่หน้าห้องน้ำอยู่ทุกวัน เวลาเดิมที่พ่อแม่เธอนั้น บอกกับเธอไว้ว่าจะกลับมารับ แต่แล้วก็ได้ปล่อยเธอทิ้ง เจ๊ผู้เป็นเจ้าของตลาดนั้น ก็ได้ยินข่าวข่าวของเธอที่งามนั้นเป็นเด็กถูกทิ้ง และตั้งใจว่าจะช่วยตามหาพ่อแม่ของเธอให้ได้ แต่แล้วก็ไม่ได้ข่าวคราวอะไร ด้วยความที่งามเป็นคนขยัน ทำงานดี เจ๊เจ้าของตลาดก็ได้รับเลี้ยงเธอ แปลงโฉมเธอให้ใส่เสื้อผ้าใหม่ ทำผมเผ้าให้เรียบร้อย อาบน้ำชำระร่างกาย งามนั้นก็สวยสะอาดน่ามอง แล้ววันนี้เธอก็มาตลาดกับเจ๊เจ้าของ มีชาวบ้านที่เป็นแม่ค้าแซวว่า สวัสดีค่ะเจ๊ วันนี้พาลูกสาวมาเดินตลาดด้วยเหรอคะ งามเหมือนเจ๊เลยจ้า ผิวพรรณก็ดี หน้าตาเหมือนเจ๊ไม่มีผิด จริงหรือจ๊ะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าโกหก ลูกฉันที่ไหนกันล่ะ ก็ไม่งามของพวกเธอนั่นไง ฉันจะรับเลี้ยงเขาเอาไว้เอง และต่อมา เธอก็คอยมาเก็บค่าตลาดแทนผู้เป็นเจ้าของ เธอก็ได้นำข้าวของมาฝาก ให้คนที่เคยช่วยเหลืองาม ในสมัยเมื่อตอนที่เธอลำบาก แม่งามนั้น เธอช่างเป็นคนดี แต่ก็ยังเฝ้ารอทุกวัน ว่าสักวันหนึ่ง พ่อแม่จะกลับมา และแล้วพ่อแม่แท้ๆของเธอนั้นก็ได้กลับมา ถามพ่อค้าแม่ค้าว่า พี่สาวจ๊ะ พี่สาวพอจะเห็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณสิบขวบที่อยู่หน้าห้องน้ำไหมจ๊ะ เมื่อหลายสิบปีก่อนนั้น คุณเอ้ย คุณจะถามหาใครละจ๊ะ ถ้าถามหาแม่งามนะเหรอ อย่าถามเลย จะถามหาไปทำไม ฉันทั้งสองเป็นพ่อแม่จ้า พ่อแม่แท้ๆ อยากจะเจอหน้าลูก เลยมาหา เพิ่งจะคิดได้หรือจ๊ะ ที่ตนเองมีลูก ทิ้งเข้าไปเป็นสิบปี แล้วก็ปล่อยให้เด็กมันอยู่คนเดียว ไม่คิดถึงหัวอกหัวใจเด็กมันเลยหรือไงเนี่ย คนที่เป็นพ่อแม่คน เขาไม่ปล่อยลูกทิ้งขว้างไว้อย่างนี้หรอก และแล้ว แม่งามก็ได้เดินมาเก็บค่าแผงตลาด ได้ยินเสียงแว่วๆเสียงดัง เสียงอันคุ้นเคย งามงามลูกแม่ เธอเองนั้นก็ได้หันเหลือบมองไปเห็นผู้เป็นพ่อแม่แท้ๆที่เฝ้ารอมานานแสนนานเป็นสิบสิบปี แต่เธอก็รู้สึกไม่ผูกพันกับเขาทั้งคู่เลยแม้แต่น้อย เจ๊ก็ได้เดินตามมาด้านหลัง มีอะไรเหรอจ๊ะลูกงาม เขายืนคุยอะไรกัน จับกลุ่มกันใหญ่เลย นั่นคือพ่อแม่ของงามเองค่ะ งามจ๊ะ ลูกอย่าได้โกรธอย่าได้เคืองเขาเลยนะ เขาอาจจะมีเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ ฉันจะไม่เป็นคนตัดสินใจให้เธอนะ ชีวิตของเธอ เมื่อเธอเลือกที่ไปอยู่ที่ไหน หรือจะอยู่กับพ่อแม่แท้ๆ จะมาจมปักกับฉันเลย ที่ฉันนั้นเป็นยายแก่ ไม่มีลูกหลาน เดี๋ยวเธอจะลำบากเอาได้นะ ไม่เห็นต้องเลือกเลยค่ะเจ๊ อ้าว ทำไมล่ะ เขาตั้งใจจะทิ้งให้งามอยู่ตัวคนเดียวเพียงลำพังมาตั้งแต่เด็ก เลยไม่เคยคิดเลยว่างามนั้นจะกินอยู่ยังไง หรือจะลำบากไหม เขาไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อแม่ให้คนอย่างงามหรอกค่ะ งามไม่ได้โกรธ ไม่ได้เคืองเขา แต่งามเลือกแล้วที่จะอยู่กับเจ๊ที่นี่ ถ้าหากเขาต้องการเรียกร้องอะไร ก็ไม่ควรหรอกค่ะ งั้นก็ไปคุยกับเขาดีๆนะ ว่าจะเอายังไง ฉันขอเข้าบ้านก่อนละ รู้สึกปวดหัว งามเอง เขาก็ได้เดินไปหาพ่อแม่ที่แท้ของเธอ แล้วก็ได้คุยกันอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ได้พูดเพียงไม่กี่คำ ว่าตนเองนั้นได้มีชีวิตใหม่แล้ว และขอเริ่มต้นใหม่ ขอให้พ่อแม่แท้ๆ จงปล่อยให้เธอได้อยู่กับแม่คนที่สอง เพราะเธอนั้นรักและผูกพัน ห่วงใยเขามาก แล้วเธอก็ได้ก้มกราบแทบเท้าที่พื้น เพื่อขอบคุณที่ทำให้เธอเกิดมาจนเป็นคนได้ถึงทุกวันนี้ และขออโหสิกรรม ที่เธอนั้นไม่ได้อยู่คอยดูแล พ่อแม่และตัวเธอก็ได้แยกจากกัน และเขานั้นก็ไม่กลับมาหาเธออีกเลย งามนั้นก็ได้อยู่ดูแลเจ๊เจ้าของตลาด เธอก็เรียกเขาว่าแม่ เจ๊ก็มีความสุขมากที่ได้มีลูกอย่างงาม และทั้งคู่ก็ได้อยู่ด้วยกัน งามเองก็ดูแลแม่คนที่สองไม่ขาดตกบกพร่อง และเธอก็ได้สืบทอดตลาดต่อไป จนกิจการตลาดนั้นใหญ่โตขึ้น ผู้คนก็รักและกลมเกลียวกันดี ค้าขายกันอย่างดี อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอฝากนิทานลูกส้ม ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นักเขียนมือใหม่ นักอ่านฝึกหัดคนนี้ได้มีแรงใจทำนิทานดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ